ครับมังงะเรื่องนี้นะครับช่องเราก็แปลเองนะครับหากใครชอบแบบอ่านทางเราได้สร้างเพจนะครับชื่อเพจว่าปิ้งไก่นะครับลงที่แปลไว้ตั้งแต่ตอนที่สองเป็นต้นมานะครับสามารถเข้าไปกดถูกใจและอ่านกันได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ
เช้าแล้ว เมืองนี้เป็นบ้านหลังที่สองของฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ตอนที่ยี่สิบเก้าไม่ได้ตั้งตัว อาการเมาค้างดีขึ้นมากหลังจากได้ยืดเส้นยืดสาย เมื่อคืนฉันคงดื่มหนักเกินไป
ได้แล้ว
ขอบใจนะ
นี่พวกนายกำลังขวางทางทำหากินของฉัน ปาร์ตี้ฉลองจบลงแล้วย่ะ ที่จองไว้คือถึงตอนเช้าเท่านั้น นี่มันเที่ยงแล้ว <laughs> มีแต่ซากศพเต็มเลยนะ แต่ฉันจะไม่หัวเราะเยาะคนอื่นหรอก นี่ฉันขอซุปด้วยคนนะ อ่า ได้เลยค่ะ
นี่นี่คุณโอ ตื่นเช้าจังเลยนะ
เหมือนว่าเมื่อคืนจะปาร์ตี้หนักเกินไป
นายคงหิวมาก ใกล้ถึงเวลาที่ทุกคนจะตื่นแล้วสินะ เออ เฮ้ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับผมของนายกัน <laughs> หัวจะปวด เอ๊ะ หืม ทำงานได้ดี
ข้ารอท่านอยู่เลย
แล้วเหยื่อล่ะ
ครับ พวกเขาอยู่ที่บาร์นั่น
หืม
ทั้งสี่คน
เอา
เออ เหมือนว่าพวกเราจะถูกจับตามองโดยขุนนาง
ว่าไงนะ ขุนนาง พวกเขาผูกขาดความรู้เศรษฐกิจและเวทมนต์มาเป็นเวลาหลายศตวรรษพวกเขาปกครองสามัญชนเคียงข้างศาสนจักรเป็นชนชั้นอภิสิทธิชนสูงสุดที่ออกคำสั่งปิดล้อมพื้นที่รอบๆแล้วหรือยังเรากำลังตกเป็นเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามที่อันตรายที่สุดในเมืองนี้งั้นเหรอ เป้าหมายของพวกเขาคือเงินหรือว่าอาวุธแบล็กสตีลกันนะ ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ไม่ได้ ฉันควรโฟกัสไปที่การหนีออกไปจากที่นี่ก่อน มีคนนับสิบปิดล้อมกิวไว้อยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเราทั้งสี่คนจะหนีไปได้
เดี๋ยวก่อน ยาจิน ขอเวลาอีกสักนิด
โอ้อย่าลังเล หลบหนีคือทางเลือกเดียวของเรา ฉันจะทุบเจ้าขุนนางนั่นและเป็นเหยื่อล่อให้ จังหวะนั้นพวกนายก็รีบหนีออกไปจากที่นี่ อืม การเป็นเหยื่อล่อคืองานของฉัน นั่นคือหน้าที่ของฉันในปาร์ตี้ จนถึงตอนนี้ฉันยังคงภูมิใจ ตั้งแต่วันนั้นที่พวกนายรับฉันเข้าปาร์ตี้
ถ้านายแตะต้องตัวขุนนาง นายจะถูกไล่ล่าไปตลอดชีวิต
ฉันตัดสินใจแล้ว
ชิ งั้นฝากนายจัดการด้วยนะ
อืม อืม
แล้วพบกันใหม่
แน่นอน โอ้ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้พวกนายฟัง กลุ่มคนที่ไร้เหตุผลกำลังใกล้เข้ามา
ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและตอนต่อไปด้วยนะครับ